สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ มีสูตรใหม่มาแนะนำครับ ผมอยากจะให้ท่านเอาไปพิจารณาดู ก็เห็นว่าเลขมันเข้าดีครับ ก็เลยจะเอามาฝากทุกๆท่าน ผมจะย้อนไปให้ดูสามงวดก็พอ ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้า เริ่มจากงวดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดก่อนครับ เนี่ย งวดที่มันออกสองหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดจะเริ่มจากหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดไปครับ มาวีดูไอ้วิธีคำนวณสูตรนี้กันครับ มันก็เหมือนกับไอ้สูตรลาวพัฒนาหนึ่งครับ แต่ผมจะใช้เลขตัวนี้ครับ เลขหนึ่งนี่ บวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง แล้วได้สอง นับเป็น ทีละสองแต้มสองแต้มครับ แล้วลงท้ายด้วยแต้มหนึ่ง นี่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองสี่หกแปดศูนย์หนึ่ง แล้วงวดถัดมาเลขอะไรครับ ออกคือสองแปดสี่หก ก็เข้าไปที่สอง แปด สี่ หก มาครบสี่ตัวครับ ทั้งบนทั้งล่าง งวดต่อไปครับ เอาเลขสอง บวกหนึ่งเหมือนเดิม สูตรนี้คิดง่ายๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็สองนี่แหละบวกหนึ่ง ก็ได้สาม นับทีละสองก่อน สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แล้วก็ สอง เลขออกอะไรครับ เจ็ดสามสามเก้า อันนี้สาม เจ็ด เก้า ก็เท่ากับว่ามาทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ว่าเลขมันจะเบิ้ล ก็เลขก็เข้าไปที่เจ็ด สาม สาม เก้า ก็มาทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งเจ็ดสาม สามเก้า ต่อไปครับ นี่ครับเจ็ด บวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด นับไปครับ ศูนย์ สอง แล้วก็สี่ หก แล้วก็เจ็ด เลขออกอะไรครับศูนย์หกหกเจ็ด เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เลขหกตัว นี่ ศูนย์หกแล้วก็หกเจ็ด เป็นสูตรคิดง่ายๆครับคำนวณง่ายๆ ถ้ามันเข้ามันก็เข้าครับถ้ามันไม่ไม่มามันก็จะหลุด สามงวดติดครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สี่ ก็เอาศูนย์นะครับบวกหนึ่ง ก็ได้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็ศูนย์ครับ สำหรับงวด วันศุกร์ รอครับ ถ้าสูตรนี้ดีเราก็จะเอาสูตรนี้คำนวณต่อไปครับ เป็นสูตร คิดขึ้นมาใหม่ครับ โดยใช้เลขตัวเดียวครับ คือเลขหลักสิบสองตัวล่างครับเป็นตัวคำนวณ ก็เห็นว่า คำนวณแล้วมันได้เลขแบบนี้ มันสามารถเอาไปต่อยอดได้อีก ก็ถ้าตัวเลขมันมา เราก็สามารถเอาไปคำนวณต่อได้ครับ ถือว่าเลขมันมันเข้าดีอยู่ครับ มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง สามงวดติดนี่ก็ มาครบทุกตัวครับ ถ้าตัวไหนมันเบิ่นมันก็จะเป็นเลขอยู่ได้อยู่สามตัวอย่างนี้ เนี่ย ก็สูตรนี้ก็ลองให้ท่านเอาไปพิจารณาดูครับเป็นเป็นสูตรใหม่ครับ ถ้าสูตรนี้ดีเราก็คำนวณสูตรนี้ต่อ ส่วน ลาวพัฒนา บี หนึ่ง ก็คำนวณต่อครับเพราะว่ามันต้อง สูตรพัฒนา บี สอง จะต้องเอา บี หนึ่ง คำนวณก่อนครับ ถึงจะเอามา ได้อีกสูตรหนึ่งแต่อันนี้มันก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง และผมจะให้ท่านดูเลขตัวนี้ครับ ถ้าท่านเอาเลขสองตัวตรงกลางนะบวกกันก็จะได้เลขเด่นอีกนะครับ หนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่ครับได้หก เราก็นับไปหกเจ็ด ก็ได้หกมา แปดบวกสี่ได้สิบสองก็สองสามก็ได้สามมา สามบวกสามเป็นหกก็ได้หกกับเจ็ดเห็นไหมครับเลขถ้าเราบวกกันแบบนี้มันก็เข้าไปที่ หกเจ็ดอีก ท่านสังเกตเลขดีๆครับเลขสี่ตัวเนี่ย มาครบเลยทุกตัวเลยครับถ้าท่าน เอาเลข คิดสูตรขึ้นมาเองก็ได้ลองบวกกันดูเลขสี่ตัวนะครับ แล้วก็จับบวกกันดู หนึ่งบวกห้าก็ได้หก นับไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นเจ็ดได้หกกับเจ็ดก็เท่ากับมาบน แปดบวกสี่ได้สิบสองนับไปสอง สองแล้วก็บวก นับแต้มเพิ่มไปอีกก็เป็นสองกับสามก็สามมาบนอีก งวดนี้ได้หกเจ็ดก็ได้หกอยู่หลักหน่วยบน อันนี้แปดบวกสี่ได้สิบสองนับเพิ่มไปอีกแต้มก็เป็นสาม อยู่หลักสิบบนครับ แล้วก็ได้สามล่างมาอีก ส่วนงวดนี้สามบวกสามเป็นหกก็ได้หกกับหกบนอีก นับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นเจ็ดหกเจ็ดเข้ามาได้สองตัวบนเลยครับ อย่างงวดนี้หกบวกหกเป็นสิบสอง เท่ากับได้สองกับสาม ไม่แน่นะครับ สองกับสามมันต้องมาตัวหนึ่งข้างบน สูตรนี้ คิดเห็นเป็นยังไงก็ ลองพิจารณาดูครับ แคปหน้าจอไว้ครับเผื่อสูตรมันเข้าเดี๋ยวเราก็คำนวณต่อครับคลิปนี้ก็เอาสูตร ลาวพัฒนา บี หก ครับตัวใหม่ มาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ